กำลังวิ่งลอง โตโยต้า พรีอุสนะ โตโยต้า พรีอุส มาจากในเมืองอุดรนะครับ มีอาการเสียงดังเวลาวิ่งทางคอนกรีตนะ แต่เวลาวิ่งทางเรียบทางลาดยางธรรมดาไม่ดังนะ แต่อย่างนี้ไม่ดังนะครับ แต่ถ้าเจอผิวถนนหยาบๆเมื่อไหร่ดังนะครับกุกกัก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  กรุกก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 ุกด้านล่างนะครับ พวงมาลัยจะเบาวิววิวนะ ลองแรงลองแรง โอเคอาการประมาณนี้นะครับ เบื้องต้น ราวแหลก นะครับราวแหลกพวงมาลัย แน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานี สาขาหนึ่งในเมืองอุดรนะครับสาขาสองออกมาทางอำเภอบ้านผือนะอยู่ตรงบ้านเทื่อม ตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือนะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆมี โตโยต้า พรีอุสนะครับเดินทางมาจากในเมืองอุดรนะฮะ มาใช้บริการ มาด้วยอาการเสียงดังเวลาวิ่งทางคอนกรีตนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า ทำมาบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะฮะ มีเสียงดัง ตรงราวแหลกแล้วก็บูชปีกนกแตกร้าวนิดนึงนะฮะก็เลยเปลี่ยนไปพร้อมกันเลยนะครับ มี2รายการนะครับซ่อมราวแหลกพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ เปลี่ยนบูชปีกนกตัวใหญ่2ตัวนะครับ สำหรับ FC ที่ต้องการส่งราวแหลกมาซ่อมนะครับ เซฟเบอร์โทรได้เลยนะครับที่หน้าคลิปนี้นะฮะ ส่งราวแหลกส่งลูกหมากมาซ่อมซ่อมเสร็จแล้วส่งกลับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งกลับเปิดของดูได้แล้วก็เก็บเงินปลายทางณที่ จ่ายตังของลูกค้านะฮะ เป็นขนส่งแฟลตนะครับผมส่งขนส่งแฟลตประจำนะครับ สำหรับ FC ต้องการที่จะซ่อมราวแหลกส่งมาได้เลยนะฮะ เซฟเบอร์โทรเซฟไลน์ขอที่อยู่ได้เลยนะครับ โอเคครับช่วงเช้าๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ โตโยต้า พรีอุสนะฮะ โตโยต้า พรีอุสคันนี้มี2รายการนะครับ มี ซ่อมราวแหลกไฟฟ้า1ชุดแล้วก็บูชปีกนกตัวใหญ่นะครับ บูชปีกนกตัวใหญ่ตัวนี้นะ มีอาการแตกร้าวนะครับ แต่ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ลูกหมากปีกนกใช้ได้นะครับ ลูกหมากปีกนกใช้ได้ ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนมาใหม่ครับ มีลูกหมากแหลก หลวมแล้วก็ราวแหลกหลวมนะครับ ลูกหมากคันชักแค่นิ่มๆนะครับ โอเค รายการมีแค่นี้นะครับ2รายการ1ชุดซ่อมราวแหลกแล้วก็ บูทปีกนกตัวใหญ่2ตัวแค่นั้นเองนะครับ อันนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าก็น่าจะเสร็จ โตโยต้า พรีอุสยกแพได้เลยนะครับ ยกแพหน้าลงมาได้เลย ฉะนั้นจะง่ายในการทำงานนะครับ ถอดชุดกันฝุ่นออกหมดแล้วนะครับ ชุดกันฝุ่นถอดออกมาหมดแล้วนะครับ ด้านล่างถอดหมดแล้วนะครับ ด้านล่างชุดแพรล่างถอดน็อตคลายน็อตไว้แล้วนะครับ ถอดยอยด้านบนล็อกพวงมาลัยไว้นะ โอเค ด้านล่างถอดหมดแล้วนะครับ ถอดแยกหมดแล้ว โอเคถอดน็อตขายึดสายไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถอดยกแพออกมาได้เลย ทางขวาทับ วันนี้อากาศเย็นค่อนข้างลมแรงนะครับ บรรยายเยอะไม่ได้เพราะว่ามีเสียงลมเข้านะครับ ถอดน็อตเสร็จหมดแล้วนะครับถอดขาแท่นเครื่องด้วยนะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ยกลงมาได้เลย ฝั่งขวาเถอะ ลูกหมากโค้งคอ โอเค ยกแพลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแยกชิ้นส่วน เข้าไปซ่อมข้างในได้เลยนะครับ แยกราวแหลกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวถอดปีกนกสองข้างนะครับ บูทปีกนกตัวนี้แตกนะครับ เวลาใส่เข้าไปอยู่ในรถจะฉีกเยอะมากนะครับ ขัดบูทปีกนกนะครับ แยกชิ้นส่วนคันชักออกมานะครับ คันชักลูกหมากแหลก แยกออกมาแล้วนะครับลูกหมากแหลก2ตัวคันชัก2ตัวนะ มาแยกราวแหลกนะครับ ใช้เครื่องมือพิเศษ ขันตัวล็อก แกนเดือยหมูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับสำหรับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ แกนข้างในแห้งกิ๊กเลยนะครับ กระบอกไม่มีจระบีเลย แต่แกนสวยอยู่นะครับนี่ตรงรอยเงาๆนี่นะที่เขาดังนะ ตรงนี้เขาจะทำงาน ตลอดนะครับ ตัวนี้นะอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างเราวิ่งทางตรงตรงกลางนะครับ แกนสวยนะครับแกนไม่มีรอยสนิมเลยนะครับ เงาแวบ แสดงว่าชุบได้ดี แสดงว่าชุบกันสนิมมาดี บูทรับแกนถอดออกมาแล้วนะครับ มีอาการหลวมหลวมอย่างแรง ตัวนี้คือตัวล็อกบูทนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจัดอะไรนะฮะ จัดอะไรจัดชิ้นส่วน ล้างเช็ดจระบีออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จระบีเก่าล้างเช็ดออกเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ใส่จระบีใหม่เข้าไปนะครับ บูทเปลี่ยนแล้วนะครับ บูทด้านหลังนี่เปลี่ยนแล้วนะฮะ บูทตัวนี้ เปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนออกเรียบร้อย เช็ดจระบีเก่าล้างจระบีเก่าออกแล้วนะครับ แกนปัดเงาปัดลื่นแล้วนะครับใช้เครื่องขัดนะครับ ผมจะมีเครื่องขัดนะครับ ตัวนี้คือเครื่องขัด ปัดเงานะครับ โอเคครับใส่จระบีใหม่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบได้เลยนะฮะ ประกอบแกนแหลกเข้าไปแล้วนะครับ ประกอบแกนเดือยหมู ประกอบแกนแหลกเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตั้งความหนักความเบาก็จบนะครับ สำหรับการประกอบนะครับ นิ่มแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีเฟืองนะครับไม่มีเฟือง นี่เบาๆนะครับไม่ได้หนีบแรงนะ นี่ เบาๆพอหมุนได้นะครับ นิ่มเลยนะครับ แกนไม่คอนแล้วนะเราเช็คแกนก่อน ตัวนี้ไม่คอนแล้วนะ แน่นเปี้ยโอเค ตัวนี้ก็ทำมาฝืดทุกตัวนะครับของ Toyota นะครับเพราะเขาไม่มีตัวล็อกนะ เขาจะไม่มีตัวล็อกอยู่นี่นะฮะ เขาก็เลยทำมาฝืดนะครับทั้ง Vios Altis พรีอูดเอาผาดหนักหมดนะครับฝืดหมดนะครับตัวนี้ ต้องใช้แรงนิดนึงเวลาขันเข้าไป พอขันเข้าไปปุ๊บมันจะล็อกของมันอยู่ตัวนะครับไม่ต้องใช้ตัวอื่นล็อกนะ เขาจะทำมาลักษณะอย่างนั้นนะ ไม่ได้ปีนเกลียวนะครับเป็นอย่างนี้ทุกตัว บูทปีกนกอัดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ทำสีเฉยนะครับพ่นสีให้เฉยนะฮะ ในออกมาแล้วก็เลยพ่นสีให้เลย บูทปีกนกเปลี่ยนแล้วนะครับ ทั้งสองตัว บูทปีกนกทั้งสองตัวเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ ประกอบลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้บิวแล้วนะครับ ลูกหมากแหลกนะครับบิวแล้วเหนืบแล้วนะครับ โอเค ลูกหมากแหลกใส่เข้าไปเรียบร้อย ป้ายจระบีไว้นิดนึงนะครับ ป้ายจระบีไว้นิดนึง เพื่อการทำงานให้มันลื่นไหลนะครับ ปีกนกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนบูทเรียบร้อยประกอบใส่แพรเรียบร้อยนะฮะ โอเค ราวแหลกก็ออกมาเช่นกันนะครับ ซ่อมเสร็จสับเรียบร้อยออกมาเป็นที่เรียบร้อย ประกอบใส่แพร วันนี้ช่วง ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับอากาศเย็นลมแรงนะครับลมหนาว มาแล้วกลางคืนช่วงนี้ประมาณ 17-18 องศานะครับ กำลังนอนสบาย ตัวนี้เขาจะเป็นเฟืองวงกลมนะครับ ใส่ตรงไหนก็ได้นะ ไม่มี mark ไม่ต้อง mark นะครับ เขาจะเป็นเฟืองทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือตัวนี้เฟืองกลมๆนะครับ ด้านบนก็คือเฟืองกลมๆไม่มีล็อกนะ ไม่ต้อง mark โอเคประกอบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวยกแพขึ้นได้เลยนะ ยึดแพเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่แท่นเครื่องนะครับแล้วก็ เก็บ รายละเอียดใส่คันชักใส่ลูกหมากปีกนกนะ ด้านซ้ายประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ใส่ล้อเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ด้านขวาแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับยึดสายไฟ เก็บรายละเอียดใส่แผ่นพลาสติกนะครับพลาสติกกันฝุ่น พลาสติกกันโคลนด้านล่างนะครับ ประกอบด้านซ้ายนะครับ ใส่ลูกหมากปีกนกใส่ลูกหมากกันชักนะครับแล้วก็ใส่ลูกหมากกันโค้ง รายละเอียดด้านล่างเก็บไว้หมดแล้วนะครับ แผ่น กันฝุ่นแผ่นพลาสติกเก็บหมดแล้ว ใส่กิ๊บล็อก โอเคครับเรียบร้อยครับด้านขวา ด้านล่างเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะ เปลี่ยนกิ๊บล็อกใส่กิ๊บล็อกให้หมดแล้วนะครับ โอเคใส่ล้อเรียบร้อยนะ เดี๋ยวลงมาใส่ยอยก็จบแล้วนะครับ ชั่วโมงกว่า
ยังดัง
ๆครับ แต่ถ้ามันยังไม่ดังก็ไม่เป็นไรใช้ไปเรื่อย
เรียนรู้ได้ก็จะเป็นเซียน
ๆครับ ใส่ยอยพวงมาลัยนะครับตั้งล้อตรงหมดแล้วนะครับก้านพวงมาลัยตรง ก็สวมยอยพวงมาลัยเข้าไปแล้วก็ ล็อกคืนนะครับ วิ่งลองแล้วก็ตั้งก้านพวงมาลัยนะครับตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับ ปรับศูนย์ตั้งศูนย์เรียบร้อย พวงมาลัยเบาดีนิ่มดีจังเลยนะครับรถคันนี้นะ โอเคครับกั้นพวงมาลัยตรงแล้วนะ เดี๋ยววิ่งเข้าซอยดูนะครับ ตรงทางคอนกรีตนะ เส้นทางทดสอบ เมื่อเช้ามาเสียงดังนะครับบางหลังแรงมาก เหมือนบูด คือบูดไป โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เสียงดังด้านล่างเงียบหมดแล้วนะครับ จะมีบ้างเสียงมอเตอร์ จะมีเสียงบูทมอเตอร์นะครับดังนิดๆนะครับ เดี๋ยวจะ ถามลูกค้าก่อนว่าจะทำเลยไหมนะ วิ่งทดสอบทางคอนกรีตนะครับ เงียบหมดแล้วนะครับแน่นเปี้ยเลยนะ พวงมาลัยแน่นตึบ พวงมาลัยแน่นปึ๊ก พวงมาลัยนิ่มมากนะครับนิ่ม แต่มีอาการแน่นๆก็หมายถึงว่า ไอ้ตัวราวแร็คมันไม่ดิ้นมันไม่ดังนะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนบูทมอเตอร์ ไปด้วยนะครับเมื่อกี้ ทำให้ครบเซตไปเลยนะครับเปลี่ยนบูทมอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ที่อยู่ใต้พวงมาลัยนี่นะ เขาจะชอบดังนะครับเวลาหมดอายุน่าจะใกล้เคียงกับราวแร็คนะครับ จริงๆเวลาเปลี่ยนก็น่าจะเปลี่ยนพร้อมกันนะครับ แต่ถ้างบไม่พอ ถ้ามันดังไม่แรงมากนะครับถ้ามันงบไม่พอก็เอาไว้วันหลัง นะครับเอาไว้วันหลังเที่ยวหลังอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ เซตนี้ถ้าทำพร้อมกันจะเงียบดีมากนะครับเหมือนคันนี้นะ คันนี้เงียบจริงๆเงียบแบบเหมือนรถใหม่อะ อาการ feel นั้นเลยนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยครับเงียบมากเหมือนขับรถใหม่นะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โตโยต้า พรีอุส คันนี้นะฮะ เดินทางมาจากในเมืองอุดรนะครับ มาด้วยอาการเสียงดังเวลาวิ่งทางคอนกรีตนะฮะทางคอนกรีตทางขรุขระนะ เสียงดังนะครับเกิดจากราวแหลกหมดอายุการใช้งานแล้วก็ บูทมอเตอร์พวงมาลัยก็หมดอายุการใช้งานเหมือนกันครับเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะฮะซ่อมพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็บูทปีกนกตัวใหญ่2ตัวนะครับตอนนี้ตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยวิ่งลองเรียบร้อยนิ่งกิ๊บนะครับ feel รถใหม่เลยนะฮะเจ้าของรถบอกว่า feel รถใหม่เลยนะฮะ <laughs> ขอบคุณ FC ที่ใช้บริการนัด ยนตกิจสาขาในเมืองอุดรและนัดลูกหมากยนต์สาขาอำเภอบ้านผือนะฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ